มาค่ะ วันนี้มาตามกันต่อนะคะสำหรับลาวพัฒนาของวันที่ 17 นะคะ งวดล่าสุดวันที่ 14 กุมภามีใครโชคดีกันบ้าง 29 46 47 29 เลขทะเบียนเลขทะเบียนแอดเนาะ ฝั่งลาวนะคะ พี่น้องจ๋า ที่ว่ารถมาชน รถไหลมาชนแอดนะคะ พี่น้องจ๋าโอ้ รถกระบะคันนั้นนะคะมาชนรถแอดนะคะ พี่น้องจ๋า เลข 2992 เนาะ ไม่ได้ตัดลงให้นะคะ ฝั่งลาวเนาะ มีใครตัดได้หรือเปล่า ส่วน 46 นี้หลุดนะคะ ไม่มี 6 เนาะ บนออก 647 นะคะ เข้าเด่น 4 วิ่งรูดนะคะ เจาะเข้าในชุดกัน 47 ตรงๆนะคะ ตารางก็มา 47 จ้า มาลุ้นกันต่อนะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนา 4 ชุดวัดใจนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ฮ้อนพี่น้องจ้าอยู่บ้านแอด เพิ่งจะนอนตื่นนะพี่น้องจ๋าตอนนี้ก็ ไปส่งน้องนิปุนกลับมาเมื่อเช้า 7:30นะคะ <laughs> กลับมานอนต่อเพิ่งจะตื่นตอนเที่ยงนะพี่น้องจ๋า โอ้ยลืมทำคลิปก็เลย มาลุ้นกันต่อนะคะ เมื่อวานก็ฝันว่า รัฐบาลไทยหวยออก 73 โอ้โห 73 ไปอยู่ข้างหน้าพี่น้องจ๋า 773 โอ้ยทำไมไม่มา 737 ก็ได้ โอ้ยไม่งั้นถูกหวยนะคะงวดที่ผ่านมา หวยไทยนะคะเกือบถูกนะคะ มันสลับที่กันนะคะพี่น้องจ๋าอ่ะ มาลุ้นกันต่อนะคะลาวพัฒนา วันนี้ให้เด่น 4 8 2 รอง 0 วิ่งรูดเน้นไปที่ 8 และ 2 นะคะ 4 ชุดเน้น 4 2 8 2 8 3 8 4 4 2 8 2 8 3 8 4 ระวัง หวยไทยนำเด้อพี่น้องจ๋าบางทีเอาผลหวยไทยมาออกลาวก็มีนะคะ ชุด 3 ตัวใครชอบค่อยตามเด้อ หรือใครชอบในชุดกันก็ลองพิจารณาดูนะคะ สำหรับเลขตารางเผื่อมีคนชอบนะคะ ลองพิจารณากันดูลองจับวินกันดูเด้อ ใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ลองหยิบจับในตารางกันดูนะคะ สำหรับใครที่ทุนน้อยนะคะ 4 2 8 2 8 3 8 4 นะคะ ให้ไป 4 ชุดเน้นมาใจวันนี้ขอให้เฮงๆปังๆขอให้มา ตัวที่แอดเน้นให้เจาะให้ละกันเนาะ ปวดหลังมากพี่น้องจ๋าก็เลยกินยาก็เลยง่วงนะคะเมื่อเช้าอะ สำหรับคลิปนี้ก็จดไว้แคปไว้เด้อ อ่ะชุด 3 ตัวข้างบนด้วยอ่ะเห็นไหม อ่ะ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะย้ำนะคะตัวเลขทุกตัวให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะจ๊ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า